สวัสดีค่ะ พี่กั้งจาก ULife ชวนทุกคนมาออกกำลังกายค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ การที่เราออกกำลังกายนะคะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจลำเลียงเลือดค่ะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ผ่านทางหลอดเลือดค่ะ หลอดเลือดนะ เป็นอวัยวะที่สำคัญ ถ้าหลอดเลือดเราแข็งแรง ร่างกายเราก็แข็งแรง สุขภาพเราก็ดีค่ะ หลอดเลือดเนี่ยทำหน้าที่ขนส่งเลือดที่มีออกซิเจนสูง และก็สารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายของเรานะคะ หลอดเลือดเนี่ยทำงานควบคู่กับหัวใจค่ะ ถ้าหลอดเลือดเราแข็งตัวนะคะ จะทำให้เป็นโรคต่างๆค่ะ โรคหัวใจ โรคหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมอง อัมพฤกษ์ อัมพาต ฉะนั้นนะคะ มาออกกำลังกายค่ะ เพื่อให้หลอดเลือดเราแข็งแรงค่ะ แล้วก็เป็นยาครอบจักรวาลด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมีเวลาน้อยไม่สม่ำเสมอในการออกกำลังกาย พี่กั้งมีตัวช่วยค่ะ โอเมกทีพลัสน้ำมันปลาของพี่กั้ง เขามีน้ำมันจมูกข้าวสาลีค่ะ เป็นแหล่งโอเมก้า 6 ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเส้นเลือด ปกป้องผนังเซลล์ ให้เซลล์หลอดเลือดและหัวใจแข็งแรงค่ะ